คนไทยแห่จวกคำผกาค่ะ หลังลั่นแรงนะคะ ถ้ากลัวชามตาไก่จีน ก็ไม่ต้องอยู่บนโลกนี้แล้วค่ะ ก่อนจะไปฟังเรื่องราวทั้งหมดนะคะ คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะคะ คือจากกรณีที่ชามตาไก่จากประเทศจีนคุณผู้ชมได้เข้ามาตีตลาดในประเทศไทยนะคะ โดยราคาเนี่ยต่ำกว่าทุน 3-5 เท่า ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 5 บาทค่ะ ส่งผลให้ผู้ประกอบการแล้วก็โรงงานเซรามิกในจังหวัดลำปางเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างหนัก จนถึงขั้นขาดทุนแล้วก็ปิดตัวลงนับร้อยแห่ง กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียลค่ะ เพราะว่าคนไทยเนี่ยมองว่าชามตาไก่ลำปางเนี่ยจะสูญพันธุ์แน่นอนในอนาคตอันใกล้นี้ ซึ่งจนถึงตอนนี้คุณผู้ชมเรื่องดังกล่าวเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขใดๆจากหน่วยงานภาครัฐค่ะ แต่ว่าล่าสุดนะคะ ทางด้านของลัคนา ปันวิชัยค่ะ หรือว่าที่รู้จักกันในชื่อแขก คำผกา ได้วิเคราะห์ค่ะถึงประเด็นนี้ไว้ได้อย่างรุนแรงผ่านช่องทางของผู้จัดการอินโฟกราฟิกนะคะ โดยมีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ ทางด้านของคำผกาเนี่ยได้เปิดเผยบอกว่าไม่ต้องไปกลัวหรอกชามตาไก่จีนเนี่ย คือถ้ากลัวเรื่องแค่นี้ไม่ต้องมาอยู่บนโลกใบนี้แล้ว ถ้าคิดว่าตัวเองเนี่ยแข่งขันกับใครไม่ได้ แล้วคนที่พูดว่าชามตาไก่ของจีนเนี่ยเข้ามาจะทำให้ชามตาไก่ลำปางสูญพันธุ์ แปลว่าไม่รู้จักลำปาง และแปลว่าไม่รู้จักอุตสาหกรรมเซรามิกของลำปาง ลำปางเป็นเมืองแห่งเซรามิกค่ะ งานนี้คุณผู้ชมทำเอาคนไทยจำนวนมากนะคะ ที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วก็ถึงกับหัวร้อนกัน แล้วเข้าไปแสดงความคิดเห็นไม่พอใจกันเป็นจำนวนมาก กับคำพูดสุดร้อนแรงของแขก คำผกา เราลองมาดูความคิดเห็นบางส่วนกันดีกว่าค่ะ ว่าดูคลิปนี้แล้วเนี่ยคนไทยรู้สึกอย่างไรกันบ้างค่ะ อย่างท่านแรกนะคะเขาก็บอกว่านางรู้ใช่ไหมว่าไม่ใช่คนนอกนะที่ออกมาบ่นเรื่องชามตาไก่จีนบุกตลาด จนชามตาไก่ลำปางอยู่ลำบาก แต่เป็นคนในลำปางแล้วก็คนในแวดวงเซรามิกลำปางนั่นแหละที่เขาออกมาบ่นกันค่ะ ต่อมาท่านที่สองนะคะ บอกว่าคนซื้อเนี่ยจะมาสนใจอะไร อันไหนถูกก็ซื้ออันนั้น แล้วทุนจีนเนี่ยมันทำสินค้าได้ถูกกว่าทุกอย่างไง เป็นนักข่าวเนี่ยก็อยากให้ไตร่ตรองวิเคราะห์กันก่อนสักนิด ก่อนจะพูดหรือว่าตัดสินอะไรสักอย่างออกจากปากค่ะ ท่านที่สามนะคะ บอกว่ารับเงินเดือนจากภาษีประชาชนแต่มันด่าประชาชน ปกป้องรัฐบาลกับจีนเทาไม่หน้าด้านจริงทำไม่ได้นะคะ แบบนี้ ต่อไปท่านที่สี่คุณผู้ชมเขาบอกว่าจีนเนี่ยเขากำลังการผลิตแค่ให้ประชาชนของเขา ก็สามารถลดต้นทุนการผลิตได้มากกว่าไทยแล้ว ค่าน้ำค่าไฟเนี่ยแถมรัฐบาลของเขาก็ช่วยเรื่องนายทุนของเขาอีกด้วยนะ ต้นทุนเขาเนี่ยเลยสามารถลดได้มากกว่าไทย แล้วเอามาขายในประเทศไทยที่ต้นทุนการผลิตสินค้าชนิดเดียวกันแพงมากกว่า ต่อให้ตัดราคาไทยเนี่ยจีนก็ยังได้กำไรเลยมั้ง แล้วทีนี้เนี่ยแหละผู้ประกอบการไทยเองเนี่ยจะตายต่อไปเนี่ยเราก็ต้องยืนด้วยตัวเองไม่ได้แล้วเนี่ยจะทำอะไรก็ต้องง้อเขา ต้องคอยภาวนาว่าอย่าให้เขาเลิกค้าขายกับเรา ไม่ต่างกับเสียเอกราชหรอกนะคะ เพราะว่าเราอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้ค่ะ ต่อมาคอมเมนต์ท่านที่ 5 คุณผู้ชม บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบก็พูดได้สิ ลองคิดให้รอบด้านแบบปกป้องคนในประเทศหน่อยค่ะป้าปึกนะคะ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์เพียงบางส่วนเท่านั้นคุณผู้ชม เรียกได้ว่าทิศทางคอมเมนต์เนี่ยไปในแนวทางเดียวกันหมดค่ะ ซึ่งก็อยากจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะ เหมือนที่หลายๆคนเข้าใจ เพราะคนไทยทุกคนเนี่ยควรที่จะรีบช่วยกันออกมาเคลื่อนไหวได้แล้วนะ ไม่ใช่รอวันที่มันสายไปแล้วเพิ่งจะมาขยับมันก็ไม่ดีค่ะ